ค่ะ
อกหักถึงตายไหมคะตัดใจจากผู้ไม่ได้สักทีต้องทำยังไงแน่น่าจะวัยรุ่นเพราะว่าตัดใจจากผู้ไม่ได้
มันมีโรคชื่อเป็นโรค Broken heart syndrome ถึงตายได้เลยค่ะลูกมีนะคะจากอกหักมีค่ะ
ค่ะ อืม
มีเป็น report มีเป็นโรคนี้อยู่จริงที่แบบ
คืออกหักแล้วเจ็บมากเจ็บที่ใจมากแล้วก็ตายไปอย่างเงี้ยเหรอคะคุณหมอ
กลไกเนี่ยยังไม่ทราบแน่นอน มี
โอ้
มีเป็นโรคนี้อยู่จริงเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นอะหมอจำชื่อไม่ได้แน่นอนแต่ว่าเป็นโรคที่มาจากอาการอกหัก
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะมีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เป็นทุกคนไม่ได้เป็นทุกคน
อื ม อืม
ไม่ได้เป็นทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังมาถามคำถามหมอได้นะตอนนี้วันนี้อยู่แปลว่าไม่ใช่โรคนี้แน่ๆไม่ใช่โรคนี้แน่ๆแล้วถามว่าเมื่อไหร่จะตัดใจจากผู้ได้สักที
ค่ะ อืม
ก็บางทีอย่าไปฝืนอะ ไม่ต้องรีบเพราะระยะเวลาในการ move on หรือว่าก้าวข้ามความรู้สึกเหล่านี้
อืม
มันใช้ระยะเวลานะมันใช้เวลาหน่อย ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็ที่ฟ้าไม่แนะนำคือไม่แนะนำให้หาคนอื่นมาทดแทน เพื่อทำให้ลืมคนเก่าหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นการไม่ยุติธรรมกับคนใหม่ที่จะเข้ามาด้วยแล้วสองก็คืออยู่อาจจะไม่ได้รักเขาจริงๆอยู่แค่เอาเขามาแทนช่องว่างอะไรที่เกิดขึ้นจากการที่แบบอยู่ยังลืมคนเก่าไม่ได้
อืม
ซึ่งอันเนี้ยไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ายัง move on ไม่ได้ยังลืมไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องฝืนให้ไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเองที่จะทำให้ลืมอ่ะ
ค่ะ
แค่ ให้เวลากับตัวเองแล้วก็มาโฟกัสแทนที่จะไปโฟกัสว่าทำไมยังลืมเขาไม่ได้โฟกัสที่ตัวเองดีกว่าว่า ทำยังไงจะให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น
อืม จริง
ฟ้าว่าหยุดน้องไปโฟกัสที่เรื่องนั้นดีกว่า
ค่ะ
ซึ่งต้องอาจจะต้องมานั่งคุยกับตัวเองถามตัวเองว่าอะไรนะที่ทำให้เรามีความสุข
อืมอืม
เราชอบทำอะไรที่มันเป็นตัวของเราจริงๆแล้วก็เอาเวลาว่างที่มีพวกนี้มาพัฒนาตัวเองให้เขาเรียกว่ามีความสามารถมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวพอในวันที่น้องมีความสุขกับตัวเองมากๆอ่ะอย่างที่พี่บอกเสมอว่าคนที่มีความสุขอ่ะเวลาใครเขามองแล้วเขาเห็นอยู่
ค่ะ
happy อ่ะ บางทีมันไม่ได้สวยมากนะ มันไม่ได้หน้าเหมือนใหม่ดาวิกาหรือว่าดาราที่แบบสวยมากๆอ่ะแต่คนที่มีใบหน้ายิ้มแย้มอ่ะแล้วมีความสุขกับตัวเองมันจะมีออร่าบางอย่างที่ทำให้คนอยากเข้ามาหา
ค่ะอืม
หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษบางคนเขาเรียกว่ากฎของแรงดึงดูดคนที่มีไว้หรือว่าเคมีคล้ายๆกันเข้ามาหาตัวเองแต่ถ้าเกิดแบบหน้าน้องแบบ
ค่ะ
ยังดูแบบอยู่ในโลกอมทุกข์ตลอดเวลาคนที่ดูอมทุกข์มันไม่มีใครอยากเข้ามาคุยด้วยโอกาสที่น้องจะ move on หรือได้ไปเจออะไรใหม่ๆที่อาจจะดีกว่าเดิมเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะคะ
รักคืออะไร